การเพาะกล้าในถาดหลุมเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่นิยมกันนะคะ วันนี้แม่ใหญ่จะพาทุกคนมาเพาะกล้าด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำเมล็ดพันธุ์ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก่อนนะคะ แล้วก็มาทำการเอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำค่ะ เมื่อเราได้เมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะมาหยอดลงถาดเพาะนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดให้นำดินมาโรยรองก้นหลุมป้องกันเมล็ดข้าวร่วงลงไปในรูก่อนนะคะ เพราะรูบริเวณตรงก้นหลุมใหญ่พอสมควรเลยล่ะค่ะเมื่อใส่ดินรองก้นหลุมจนทั่วแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาหยอดเมล็ดพันธุ์กันค่ะ หลักการหยอดก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แค่พยายามหยอดให้ครบทุกหลุมจะได้ไม่เสียพื้นที่ในการเพาะค่ะ แต่ส่วนตัวของแม่ใหญ่จะชอบหยอดบริเวณขอบถาดให้เรียบร้อยทั้งสี่ด้านก่อน แล้วจึงมาโรยบริเวณตรงกลางถาดค่ะ หรือใครจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปคลุกเคล้าผสมกับดินแล้วนำมาหยอดทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ สามารถเลือกทำตามความสะดวกได้เลยค่ะแม่ใหญ่หยอดข้าวกับดินแยกกัน เพราะว่าชอบข้าวหนาจะได้มองเห็นปริมาณเม็ดข้าวที่หล่นลงไปในหลุมเพาะค่ะ ถ้าหลุมไหนน้อยเราก็หยอดซ้ำไปอีกรอบนึงค่ะ เมื่อเราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปเตรียมพื้นที่วางถาดกันค่ะ โดยเราจะเกลี่ยดินบริเวณพื้นที่วางถาดให้มีความสม่ำเสมอกันให้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะถ้าพื้นที่ไม่สม่ำเสมอกันจะมีปัญหาในเรื่องของการวางถาดแล้วก็รดน้ำค่ะ ซึ่งจะมีผลต่อการงอกของข้าวด้วยนะคะเมื่อปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วเราก็นำสแลนมาปูเพื่อวางถาดค่ะ การนำสแลนมาปูรองพื้นก่อนจะช่วยให้รากของต้นข้าวไม่แทงลงในดินลึกจนเกินไป เพราะพื้นที่ของแม่ใหญ่เป็นดินเหนียวไม่งั้นจะดึงถาดออกยากค่ะ เตรียมพื้นที่เสร็จแล้วก็มาทำการร่อนดินนะคะ ดินที่ใช้กลบเมล็ดข้าวจะต้องมีความละเอียดประมาณนึงค่ะ ถ้าก้อนใหญ่เกินไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ เมื่อร่อนดินเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามากลบเม็ดข้าวในถาดเพาะกันค่ะแม่ใหญ่จะค่อยๆนำถาดข้าวมาวางเรียงทีละถาดวางให้ชิดกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียงมาพอประมาณกะว่ามือเราเอื้อมไปกลบดินถึง เราก็นำดินมากลบเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนถาดที่เราได้หยอดข้าวไว้ค่ะ ถ้าเป็นการเพาะสำหรับนายนนะคะ พยายามเกลี่ยดินอย่าให้เกินปากหลุมค่ะ ไม่งั้นรากของพืชเขาจะขึ้นมาพันกันนะคะ ตอนกลบดินใช้ระยะเวลาไม่นานเหมือนตอนหยอดข้าวนะคะ เพียงแป๊บเดียวก็กลบดินเสร็จแล้วล่ะค่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำสแลนมาคลุมเพื่อรักษาความชื้นและเป็นการบ่มเมล็ดพันธุ์ไปในตัวค่ะ การคลุมชั้นแรกจะต้องคลุมอย่างระมัดระวังหน่อยนะคะ ไม่งั้นถ้าผ้าสแลนไปเกาะโดนถาด อาจจะทำให้ข้าวกระเด็นออกจากถาดได้ค่ะ ขนาดแม่ใหญ่และพ่อใหญ่ว่าระวังดีแล้วนะคะ ผ้าสแลนยังไปเกาะขอบถาด ทำให้ข้าวกระเด็นออกมาเลยล่ะค่ะ ต้องเสียเวลานำข้าวหยอดลงไปใหม่แล้วก็กลบดินใหม่ค่ะ เมื่อชั้นที่หนึ่งจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาคลุมชั้นที่สองกันค่ะ ชั้นนี้จะไม่ต้องระวังมากเหมือนชั้นแรกนะคะ คลุมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ แต่เนื่องจากแม่ใหญ่หยิบสแลนชั้นแรกผิดนะคะ พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นคลุมสามชั้นไปเลยค่ะ เมื่อคลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หาอะไรมาทับกันสแลนมันปลิวค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายของวันเพาะกล้านั่นก็คือการรดน้ำให้ชุ่มนะคะ การรดน้ำให้ชุ่มเป็นการเร่งอัตราการงอกค่ะ สามวันถัดมาเราจะเริ่มเห็นต้นกล้างอกแทงสแลนขึ้นมานะคะ ให้เราแง้มสแลนดูนะคะ ถ้าต้นกล้าตัวประมาณนี้ให้เอาสแลนออกหนึ่งชั้นค่ะ เมื่อเอาสแลนออกหนึ่งชั้น ต้นกล้าได้รับแสงเขาก็จะโตไว เพียงสี่วันก็แทงทะลุสแลนขึ้นมาเยอะเลยล่ะค่ะ ถ้าพื้นที่ไหนนกไม่เยอะเพียงสี่วันก็สามารถนำสแลนออกทั้งหมดได้นะคะ แต่พอดีพื้นที่ของแม่ใหญ่นกเยอะ ก็เลยยังคุมสแลนแล้วก็รดน้ำต่ออีกสองวันค่ะครบหกวันแล้วแม่ใหญ่ก็จะมาทำการนำสแลนออกทั้งหมดแล้วนะคะ การนำสแลนออกทั้งหมดให้นำออกในช่วงเย็นนะคะ เพราะข้าวจะได้มีเวลาปรับตัวช่วงกลางคืนค่ะ สแลนชั้นที่ติดกับต้นข้าวให้เราค่อยๆนำออกนะคะ อย่าดึงแรงไม่งั้นต้นข้าวจะติดออกมาด้วยค่ะ ดูแลรดน้ำต้นกล้าจนอายุประมาณ สิบห้า วัน ทีนี้เราก็นำไปปักดำได้แล้วค่ะ